สวัสดีครับช่องแม่บัวน้องจ๊อบ วันนี้แม่บัวกับน้องจ๊อบมาที่โรบินสันครับมาติดเส้นกระจก เพราะว่าโทรศัพท์แม่บัวนี่ มาที่โรบินสันนี่แหละครับเพราะว่าแถวบ้านแม่บัวไม่ค่อยมีนะครับรุ่นเขาไม่เหมือนกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับถึงโรบินสันนะครับผม อันนี้ครับแม่บัวอยู่นี่ครับผม
<laughs> มาทำธุระที่โรบินสันค่ะ หน้ากระจกไอ้โทรศัพท์แม่บัว พัง
มานั่งกับพลังงานก็ทำงานอยู่ครับผม ไปเลยครับเดี๋ยวไปดูเลย ครับทุกคนตอนนี้แม่บัวกำลังจับอยู่ที่โรบินสันนะครับผม เดี๋ยวไปไกลกองหน่อยกัน วันนี้มาธุระโทรศัพท์แม่บัวเพราะว่าโทรศัพท์แม่บัวนะเอาใจยากไม่เหมือนเครื่องอื่นๆ ก็เลย ไปหาร้านโทรศัพท์นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับร้านเขาอยู่ไหนโอเค เดี๋ยวแม่บัวกับน้องจ๊อบเนี่ยไปทานข้าวก่อนเพราะว่าหิวข้าวเดี๋ยวไปไปเปลี่ยนเส้นกระจก ทานข้าวเสร็จก่อนเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนให้ เอฟ ซี ดูนะครับผม ตอนนี้อยู่ฟูดคอร์ทครับ ทานข้าวก่อนนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ อันนี้ครับ รอแม่บัวอยู่แม่บัวไปธุระ อันนี้อาหารนะครับ เอฟ ซี ที่โรบินสันครับ ดูสิครับ น่ากินไหมครับโนนราคากันนะครับผม มีผักไทยด้วยนะครับ แล้วก็มีไข่ด้วย ตรงนี้ข้าวมันไก่นะครับผม เอาข้าวมันไก่ชุดหนึ่งครับ อันนี้ข้าวมันไก่เนี่ยครับ เอฟ ซี ครับดูสิ